ช่วง Music Guru วันนี้นะคะคำถามที่มาจาก Facebook นะคะ ถามมาว่า สมมุติว่าขึ้นเสียงสูงเราควรเปลี่ยนแปลงเสียงหลบไปเลยไหมคะ หรือเปล่งธรรมดา แต่แบบธรรมดามันดูเพี้ยนเพี้ยนน่ะ แนะนำทีนะคะอ่า
ถ้าเพี้ยนแปลว่าไม่ถึงปะ flat
ใช่ อาจจะ flat หรือว่าอาจจะปลิ้นคือหมายถึงว่าเพี้ยนสูงก็ได้ใช่ไหม
อืมใช่
ได้ทั้งเพี้ยนต่ำและเพี้ยนสูงอะไรอย่างนี้
ใช่ถ้าเต็มถ้าเต็มเสียงแล้วไม่ถึงก็คือก็ก็
คราวนี้
head tone เลยก็ได้ใช่ไหม
พี่ว่าคือเอาอย่างนี้บางครั้งมันอยู่ที่สไตล์แล้วอยู่ที่วิธีการใช้ด้วยค่ะ
อืม
คือบางเพลงเนี่ยถ้าเกิดว่าหลบเป็น head ไปเลยเนี่ยมันก็อาจจะมันก็อาจจะดูแบบดูไม่ค่อยป๊อปอ่ะเออมันเบาไปนิดนึง
เบาๆอะไรอย่างเงี้ยเหรอ ใช่เพราะถ้าเป็นสมมติเป็นเพลงร็อกหรือเป็นเพลงที่มันต้องใช้เสียงหนักแน่นถ้าเราหลบมันก็จะดูแบบไม่พีคของเพลงนั้น
อาจจะหลบเป็นบางช่วง หลบเป็นบางคำที่โน้ตเราไม่ถึงจริงๆ
อืม อืม
อะไรอย่างนั้นอาจจะดีกว่าหรือว่า จริงๆแล้วมันจะมีวิธีการนะคะ วิธีการในการแบบช่วยช่วยหาความก้องของเสียงเพิ่มเติม อย่างเช่น
ความก้องของเสียง
เอออย่างเช่นเขาบอกว่าเสียงของคนเราเนี่ยสามารถจะก้องบนกะโหลกได้
อืม
ก้องด้านหน้าได้ ด้านหน้าก็คือพวกแบบ nasal sound อะไร โทนโทนนี้ก็ลองหาแบบว่าเขาเรียกว่าตัว warm ที่ก้องแบบที่ทำให้เสียงก้องมากขึ้น
อืม
แทนที่จะร้องแล้วแบบว่ามันอยู่แค่คอตรงเนี้ยมันอาจจะช่วย
มันก็จะดูแบบอั้นๆใช่ไหมเพราะถ้าเรามันเปิดแล้วเสียงมันก็จะใสมันก็จะโปร่งก็จะถึง
เพิ่ม range ใช่ เออ อะไรแบบนั้น
เอออันอันนี้ต้องขึ้นอยู่กับสไตล์แล้วก็การ warm ใช่ไหมแล้วก็การ
อืม
ที่ชอบว่ามันขึ้นอยู่กับเพลงอ่ะ
ใช
แล้วก็คือถ้าเราถ้าเราร้องเสียงเต็มเราไม่ถึงมันคือแฟลตแปลว่าเราเสียงเรามันไม่ถึงโน้ตนั้นและการ warm เรื่อยๆช่วยให้เสียงเราแบบสูงขึ้นด้วย
่ ถูกถูก ใช่หรือว่าให้เราดูไว้ว่าโน้ตไหนที่เรายังไม่ถึงแล้วเราลองไปหาวิธีการ
อืม
วิธีการที่จะเปล่งเสียงในโน้ตนั้นเนี่ยให้ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วมันอาจจะค่อยๆเจออะค่ะจุดจุดตรงกึ่งกลางหรือว่าจุดที่แบบว่าสามารถทำให้เราเปล่งโน้ตนั้นได้สำเร็จแต่ว่ามันไม่ได้แบบพลิกได้แค่วันสองวันไงบางครั้งมันต้องใช้การฝึกฝนพอสมควร
อืม ใช่ ถูกต้อง
นะคะก็ถามว่าจะเปลี่ยนเป็นเสียงหลบเลยไหมก็คงแล้วแต่สไตล์เนาะ
อืม
อ่ะมีถามเพิ่มบอกว่า ทำยังไงเวลาที่เราร้องเพลงสูง เราจะเดี๋ยวนะคะทำอย่างไรเวลาที่เราร้องเพลงเสียงสูงนั่นคือข้อหนึ่งข้อสองคือทำยังไงให้เราอินไปกับเพลงที่ร้องข้อสามคืออยากเอื้อนให้เสียงยาวๆอ่ะคนนี้มาถามสามคำถามเลยคำถามแรกก่อนเออ
อ๋อนี่คือคนเดียว three things about นะคะ
<laughs> ทำยังไงเวลาเราร้องเสียงสูงอ่ะเวลาชาช่าร้องเสียงสูงชาช่าทำยังไง คิดยังไงมีวิธีคิดยังไง
คิดว่ามันไม่สูงค่ะอย่าไปคิดว่ามันสูงเพราะเราจะไม่ถึงแล้วก็แต่มันจะมีบางวันที่เสียงเรามาเต็มแล้วบางวันที่เสียงเรามาไม่เต็ม
อืม ถูกถูกจริงจริง
ใช่คือบางวันคือสมมติในห้องอัดเวลาเราอัดเพลงอ่ะเสียงเรามาเต็มร้อยแต่เวลาเราขึ้นคอนเสิร์ตเสียงเรามันจะลดมาสักครึ่งคีย์อะไรเงี้ยแล้วมันอาจจะไม่ถึงอะไรเงี้ยก็ก็คือจริงๆมันแล้วแต่วันแล้วแล้วแต่การ
อืม
warm
ใช่
แล้วก็แล้วแต่อารมณ์ตอนนั้นว่าอยากจะร้องเสียงสูงยังไงด้วยอ่ะเนาะ
อืมถูกต้องค่ะแล้วก็เอ่ออย่างโน้ตสูงเนี่ยติดติดกันมันอาจจะต้องมีการเขาเรียกว่า
อืม
hold note หรือว่ามีการแบบว่าเขาเรียกว่าสร้างความแข็งแรงของร่างกายสมมุติว่าโน้ตมันร้องสูงติดกันประมาณสาม
อืม
สามโน้ต
ค่ะ
แบบมีสูงต่ำแล้วสูงสูงสูงอย่างเงี้ย
อืม
มันอาจจะต้องมีการแบบฝึกฝนในเรื่องของกล้ามเนื้อ
หรือกระบังลม
ในการเปล่งใช่ใช่
อืม
มันมันมีหลายอย่างที่ต้องฝึกฝน
ต้องแบบ การหายใจอะไรอย่างเงี้ยด้วยคือทุกอย่างมันมันกลับไปที่
ใช่ค่ะ
basic
ถูกต้อง
อืมดูดูเหนื่อยเนาะ
แล้วก็บาง บางครั้งที่การแบบว่าร้องสมมุติยังไงดีอะสมมติอะอย่างเพลงชาช่าอันไหนที่สูงสูงบ้างลองร้องเป็นประโยค
ที่สูงสูงเลยอะเพิ่งได้เรียนรู้เข้าใจเออท่อนนี้สูงมากค่ะขึ้นคอนเสิร์ตทีไรเหนื่อยทุกที
รู้เข้าใจ
ใช่ไหมทรมานแค่ไหนเออตอนนั้นอยู่ตรงอยู่ตรงนี้มันสูงมากคือมันสูงมากอะตอนอยู่ตรงนี้
อ่ะ เออแต่ว่าอันเนี้ยอันอันเนี้ยก็คือจะเห็นได้ว่าคือคล้ายๆว่ามันมีเรื่องของการโฮตรงสมอยู่ตรงนี้
ใช่อยู่ตรงนี้มันต้องโฮแบบโฮยาวซึ่งเหมือนทั้งท่อนมันเป็นท่อนท่อนเขาเรียกว่าท่อนก่อนจะท่อนพีกอะ
อ่าใช่ไหม ท่อน
มันเหมือน
ท่อน pre-hook
ใช่มันเหมือนมันเหมือนทุกอย่างมันอัดเต็มไปแล้วอยู่ตรงนี้ตอนสุดท้ายมันต้องโฮนานๆคือเราต้องเหมือนคือมันคือกำลังเลยอะ
อ่า ถูก ถูกค่ะหรือว่าอย่างสมมุติว่าเพลงพี่อะถ้าสมมติมันมีมีรักเธอเหลือเกินมันนานนาน
อืม อันนี้คือเยอะมาก
คืออันเนี้ยมันจะต่อกันอย่างเงี้ยคือเราจะต้องไปหาวิธีการแบบว่า control ฝึกก่อน
อืม
ต้องเจอเจอก่อนว่าเราจะ control ลมกับ control ไอ้ตรงตรงเนี้ยให้มันนิ่งยังไงคือมันไม่ได้ทำได้เลยทันทีมันจะต้องมีการฝึกฝนฉะนั้นเพลงไหนที่โน้ตนั้นมันสูงสูงน้องต้องหาวิธีการฝึกฝึกเฉพาะกิจตรงนั้นก่อนนะคะ
ใช่
คือฝึกเฉพาะท่อนนั้นหาให้เจอก่อนแล้วเราค่อยๆขยายว่าแบบเออท่อนนี้เริ่มได้ละท่อนที่ยากขึ้นค่อยๆมาอะไรเงี้ยก็ค่อยๆไปทีละ
อืม
step ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ทำอย่างไรให้เราอินไปกับเพลงอะชาช่าทำยังไง
อืมใช่ อินไปกับเพลงอะคะจริงๆอาจจะปล่อยทำไมล่ะ ยังไม่ปล่อยเลยอินไปกับเพลงก็นั่นไงบ้านถล่มแล้วอินไปกับเพลงก็มันจริงๆมันมาเองนะเพราะว่าเนื้อเพลงเป็นส่วนสำคัญมากเวลาเราร้องเพลงเวลาเราเหมือนสื่อเนื้อเพลงอะไรเงี้ยมันเหมือนเป็นการพูด
อ่า อืม
แบบสิ่งที่เรารู้สึกอะไรเงี้ยคือจริงๆแล้วเราชีวิตเราไม่ได้อาจจะตรงกับเพลงร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกแต่เหมือนเราก็คือลองลองคิดว่ามันเกิดขึ้นกับเราหรือว่าเป็นคนใกล้ตัวหรือเขาเคยมาพูดกับเราเรื่องนี้หรืออะไรเงี้ยคือมันเหมือนแบบดึงสถานการณ์มาใช้คล้ายๆคล้ายๆการแสดงนะชาชาว่า
ค่ะ ใช่ อืม
แต่แค่แบบใช้เสียงเพราะว่าเสียงมันสำคัญนะเพราะว่าในเพลงมันจะไม่เห็นหน้าไม่เห็นสมมติเพลงเศร้าไม่เห็นคนร้องไห้แต่ว่าน้ำเสียงมันจะแบบ
อืม ใช่ ถูก ถูก
เนื้อออกมา
ใช่ค่ะก็คือให้อินกับเพลงก็ตีความค่ะตีความแต่ละประโยคของมัน
อืม ใช่ทีละท่อนเลยก็ได้ว่าเอออันนี้มันเป็นยังไงเพราะปกติเพลงมันจะแบบเป็นเป็นเลเวลที่มันขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหม
ถูก ใช่ ใช่ค่ะก็คืออาจจะใช้การตีความเอาก็ได้แต่ละประโยคนะคะแล้วก็
อืม อืม
ต่อกันที่อยากเอื้อนให้เสียงยาวๆทำยังไง คือ คืออาจจะหมายถึงว่าโฮให้มันนานๆ
โฮ
มันเป็นเรื่องของ ของความแข็งแรงของกระบังลม เป็นเรื่องความแข็งแรงของร่างกายด้วยนะคะ หลายๆอย่างก็มันต้องมีการฝึกฝน มันอาจจะเริ่มจากการฝึกเรื่องลมหายใจก่อน
อืม
ลมหายใจมันจะมีฝึก มีวิธีฝึกอยู่บางอย่างค่ะ ที่จะทำให้เรามีกระบังลมที่แข็งแรงขึ้น จะมีวิธีฝึกเป็น
อืม
อย่างเงี้ย เขาบอกให้ทำแบบ อ่ะ ชุดแรก สิบ ครั้ง สิบ ครั้งทำวันละ สาม ชุด ก็คือ สามสิบ ครั้ง
อืม
แต่ชุดหนึ่งเนี่ยต้องให้ความแข็งแรงของลมตั้งแต่ครั้งที่หนึ่งกับครั้งที่สิบเท่ากัน สมมุติให้ สมมุติให้ดูนะคะสิบครั้ง
คือปล่อยออกมาให้เท่ากัน
สิบ ครั้งนะคะ เท่ากัน
อ่า
ไม่มีแบบ ไม่ ไม่ใช่อย่างนี้ คือทุกครั้งเท่ากัน
<laughs> ต้องโฮไว้ให้เท่ากัน
พอ สิบ ครั้งเท่ากันเนี่ย แสดงว่าเราสามารถที่จะ manage แบบลมหายใจบริหารตรงนี้ได้
บริหารลมหายใจ
อ่ะ เพิ่มเป็น ยี่สิบ สิ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีเรื่องของแบบการเกร็งหน้าท้อง หรือว่ากระบังลมตรงนี้เราก็ฝึกไปสักวันละแบบ
อืม
สามสี่ ชุด มันก็จะพอเจอไอเดีย
แต่อันนี้ดีนะแบบ ช่วยการ project เสียงตอนที่ชาเล่นลัดดาแลนด์ก็มีเอ็กซ์ไซส์นี้เหมือนกันห้าสิบครั้งค่ะ
ใช่ ใช่ไหมคะโอ้โห
พ่นเข้าไปเลยค่ะแทบพัง
แรงห้าสิบเลยเหรอ
<laughs> ใช่แบบ หน้าแบบหน้าแบบหน้าเหวอแล้วอะ
แต่มันแข็งแรงขึ้นจริงเนาะ
ใช่แต่มันแข็งแรงขึ้นมันมันเหมือนช่วยทำให้แบบเรามีแรงที่จะดันเสียงออกมาอะไรกับ่ project เสียงออกมาอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ลองไปซื่อๆดูนะคะก็ที่บ้านเนี่ยแหละที่ไหนก็ได้นะจริงๆแล้วมันมันก็
ใช ใช่ค่ะ จริง
ง่ายๆเลยไม่ต้องใช้เปียโนไม่ต้องใช้อะไรเลยแค่แบบฝึกลมหายใจ
ได้หมด ใช่ค่ะ มีถามอีกว่าอยากรู้ว่าเวลาร้องเพลงเยอะๆ ทำยังไงถึงจะจำเนื้อได้ เออ
วิอันนี้ยากมากเลยค่ะใช่มีปัญหาทุกวันนี้เลยค่ะทุกครั้ง
มา
เป็นเหรอ พี่ว่ารุ่นใหญ่แล้วยังเป็นอยู่เหรอ
รุ่นใหญ่นี่แหละยาก
เพราะอะไรเพราะความจำเนี่ย ไม่แต่เราจะ
นี่ล่าสุดปีใหม่ต้องร้องเพลงพิเศษ พวกแบบงานโชว์ปีใหม่เขาจะมีแบบเพลงพิเศษเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพลงที่เราไม่ค่อยได้ร้องใช่ไหม
โอ้ยใช่ บางเพลงเนี่ยท่องไปเถอะ ง่ายเลย จด keyword ไว้ที่เวทีค่ะ รับรองช่วยได้
แล้วจำจำจำไว้อย่างงี้ใช่ไหมเพราะเห็นแล้วเหลือบแล้วมันจะต่อ
จด keyword อ่าถูกนะคะ
ยิ่งบางเพลงที่แบบเนื้อเพลงวนไปวนมาหรือพูดเรื่องเดียวกันเนี่ยแค่เปลี่ยนคำนิดหน่อยยากมากนะ
ถูก
แล้วก็ทุกครั้งที่ชาขึ้นนะชาจะตื่นเต้นมากเฮ้ยท่อนแรกร้องร้องว่าอะไรอ่ะ จริงนะเป็นอย่างนี้ทุกครั้งนะทุกคนที่ไปอ่ะชาจะตื่นเต้นมาก
ตายแล้วน้องก็ถามเราสองคนนี้จะได้เรื่องไหมเนี่ย
แต่ว่าแต่ว่าพวกเนี้ยเวลาขึ้นไปบนเวทีอะนะถ้าถ้าเราแบบ คือเราปล่อยวางมันก็จะมาเองหรือถ้าเราไปคิดถึงไปเยอะมันก็จะพังค่ะ
อ่า คืออย่างที่ชาชาบอกหมายถึงว่าเราคงต้องตั้งสติแล้วช่างมัน แล้วก็คือเขาเรียกว่า
จริงๆมันอยู่ข้างในเราอยู่แล้วล่ะ
ทิ้งอารมณ์ออกไป ทิ้งอารมณ์ที่จะตื่นเต้นออกไป แล้วก็
อืม
เอาของที่เรามีจริงๆออกมา
อืมใช
แล้วก็
่
อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญว่าวิธีการจำเยอะๆทำยังไง บางทีการจำเป็นเรื่องก็ดีนะ คือมันมีเนื้อหาของเพลงมาไล่มาอย่างนี้
อืม ใช่ใช่ใช่
เราจำเป็นเรื่องราวก็ได้นะคะ เริ่มต้นที่หนึ่งเธอทำอย่างนี้ ถึงเป็นอย่างนี้ ถึงต่ออย่างนี้ คือคิดเป็นเรื่อง คิดเป็นเรื่องมันก็จะมีไอเดียที่เป็น
ถูกต้อง
step มากขึ้น ก็จะจำได้มากขึ้นสำหรับบางเพลงที่เนื้อค่อนข้างยาว
อืม
หรือว่าเนื้อค่อนข้างไม่ซ้ำกันเนี่ยจำเป็นเรื่องจะง่าย
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าจำเป็นเรื่องเนี่ยง่ายขึ้นเพราะเคยเคยเรียนแบบก็เคยเรียนทุกคนก็เคยเรียนที่โรงเรียนแหละแต่ว่า
ค่ะ อืม
เคยจำแบบพวกแบบว่าพวกที่มันเกี่ยวกับคือชาเรียนเกี่ยวกับ Asian religion เกี่ยวกับแบบ
เป็น Asian
ศาสนาแล้วมันจะมี
เป็นศาสนาในเอเชียอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่จะมีกูรูชื่อกูรูซิงกูรูฮันกูรูอะไรเป็นแขกใช่ไหม
อืม
<laughs> แล้วก็จะจำเป็นเรื่องว่ากูรูคนนี้ไปซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ไปเจออันนู้นเป็นแบบลูกแก้วชื่ออะไรอะไรเงี้ยคือจำทุกอย่างให้มันเป็นเรื่องเป็นนิทานไปเลยแล้วมันจะจำได้
คือ คือทำให้มันเป็นเรื่องขึ้นมาแล้วเราก็จะจำแบบหนึ่งสองสามสี่ได้
ใช่ ใช่กูรูประมาณสิบคนค่ะเรื่องยาวมากเลยค่ะแต่ว่าแต่ว่าจำได้จริงๆแบบพี่ลูกหว้าบอกอะจำได้จริงๆอืม
อืม เนาะมันก็มีวิธีการนะคะ และยังมีต่อเวลายังเหลือใช่ไหมคะ มีอีกเขาบอกว่าขึ้นเสียงสูงทำยังไงไม่ให้เสียงตก ทำยังไงให้เสียงของเรา ทำยังไงให้เป็นเสียงของเราเองคะ อ๋อ
แปลว่า
อันนี้ <laughs> อันนี้ถามสอง
แปลว่าลิปซิงค์เหรอคะ
อันนี้ถามสองคำถาม คือว่าขึ้นเสียงสูงทำยังไงให้เสียงไม่ตก และทำยังไงให้ เจอเสียงในแบบของเรา
อ๋อเสียงไม่ตกเนี่ยคือเหมือนที่เราบอกไปเนาะก็เป็นการเป็นการเอ่อเป็นเป็นพลังเป็น
อ่า ใช่
กระบังลมอะไรอย่างงี้เป็นการวอร์มอะไรซะมากกว่า
อืม เป็นเรื่องของการต้องฝึกฝนนะคะ คือบางครั้งเนี่ยการร้องโน้ตบางอย่างได้เราต้องจำความรู้สึกหรือว่าจำวิธีการ วิธีการกลไกอ่ะข้างในของเราให้ได้ว่ากลไกนี้เมื่อถึงโน้ตนี้เขาต้องทำแบบนี้
อืม
มันมันเป็นการฝึกฝนนะคะ
อืม
แล้วก็มันจะทำให้อ่าเสียงเราแบบตกน้อยหน่อย คือแต่ว่าเสียงตกไม่ตกเนี่ยมันก็แล้วแต่สุขภาพอย่างที่เราคุยกันคืออย่างพี่เนี่ยวันไหนที่เสียงตกรู้เลยคือหนึ่งนอนน้อย
ใช่ อืม
นะคะ หรือว่าวันนั้นใช้เสียงมาทั้งวันมันไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ย
หรือว่าเหนื่อยหรืออะไรอย่างงี้
ถูกมันก็อาจจะมีปัจจัยมากมายหลายอย่างนะคะ ก็อยู่ที่แต่ละคน
ใช่
ส่วนทำยังไงให้เจอเสียงแบบของเราเอง
คือหมายความว่าแบบเอกลักษณ์ของเราอย่างเงี้ยเหรอคะ
อืม
โอ้ย
ชาช่าว่าไงอะ
จริงๆอ่ะเสียงของเราเราไม่ต้องทำเลยเลยนะเราแค่ร้องในแบบของเรา
อืม ใช
มีการเอื้อนหรืออะไรในแบบของเราเองไม่ต้องไปก๊อปคนอื่นอันนั้นก็คือเป็นตัวเองแล้วอะ
่ ใช่
เพราะว่าเนื้อเสียงแต่ละคนมันมันมีความไม่เหมือนกันอยู่แล้วอะอืม
ถูกถูก คือเนื้อเสียงแต่ละคนไม่เหมือนกันอยู่แล้วค่ะ แล้วก็
ใช่
จริงๆแล้วเนี่ยบางครั้งเราอาจจะฟังเพลงเยอะจนเราเผลอที่จะก๊อปปี้หรือว่าเอ่อเขาเรียกว่ามีเทคนิคหรือสไตล์ในคนที่เราชอบแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยร้องไปร้องมาร้องมาร้องไปเนี่ยมันจะค่อยๆเจอเองคือเอาเป็นว่าเราอย่าใจร้อนแล้วก็อย่าหยุด
อืม ใช่
ทำในสิ่งที่เราชอบ คือถ้าคุณชอบร้องเพลงเนี่ยร้องไปเถอะ แล้วเดี๋ยวมันจะค่อยๆเจอเอง
ใช่ถูกต้องค่ะ
อืม ค่ะ
อืมใครมีคำถามนะคะก็สามารถส่งเข้ามาได้นะคะหรือว่าสงสัยเกี่ยวกับอะไรนะคะก็สามารถถามเข้ามาได้ เอส เอ็ม เอส ก็ได้หรือว่า Facebook ก็ได้นะคะ
ติดตามความสนุกได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผ่านทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม gmm Z ทางช่อง สิบหก หรือรับชมผ่านทางจานดาวเทียมระบบ C band ที่ พี เอส ไอ ช่อง หนึ่ง ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หรือจานดาวเทียมระบบ เค ยู Band ที่ ดี ที วี ช่อง สิบ และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์สามารถรับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท gmm music ดอท คอม สแลช ไลฟ์ หรือสามารถรับชมผ่านทาง mobile ได้โดย search แอปพลิเคชัน GMM Channel บน App Store หรือชมผ่าน Android โดยพิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท gmm music ดอท คอม สแลช ไลฟ์ gmm music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี